ไร
ทิมเครื่องแกงส้มโต้วันนี้แกงส้มปลาผงแดงทิมเครื่องเองเลยวันนี้ไม่ยักเครื่องคือใส่ข้าวสารสักนิดให้น้ำแกงมันข้นๆ โอ้ยเราไม่ใส่วันนี้เต็มเครื่องคิดตึงมา ตอนเด็กๆอันตุกใจตายนี่ใจเต็มเครื่องวันวันๆเรือน นี่กี่กันตายวันวันใจแต่เต็มเครื่องเต็มเครื่องเต็มเครื่องแต่เรก็จะมีเครื่องเซิร์ฟมันเบอร์นี้หรอกวันนี้คิดตึงมาแล้วไม่มีใครใช้นานแล้ว
มันก็ใส่เคย
เออเครื่องทิมเองวันนี้ เธอก็ว่าแกงให้ร้อยต้องใส่น้ำหลังครก น้ำเดือดดีแล้วใส่ปลาลงไปเลย แกงส้มถอดหัวบอน เธอน้ำส้มข้ามใส่ล้างผักโถดถ้าใส่กัวนั่นเดียวผักมันไม่เปื่อย ปรุงรสด้วยเกลือน้ำตาลแล้วก็เติมทิพ
ชิมแลติ
ส้มปรีได้แรงของหรือเข้มข้น สุกแล้วปิดแก๊สใส่ลูกหน้าไปสักหน่วยเพิ่มความหอมเพิ่มความแซ่บ
พายเลยนุมันลอยเลย ถึงแกงส้มมันมันกินอย่างเดียวไม่ร้อยเธอมันต้องกินคู่กับอย่างอื่นนั่นผัดผักก็ได้ปลาเค็มก็ได้หรือว่าได้ก็ได้วันนี้ก็เลยจัดเป็นปลาลังโทนเสร็จแล้วทุกคนเออแกงส้มน้ำข้นๆเสิร์ฟคู่กับปลาลังโทดโรยฟินไปเลยวันนี้มาค่ะทุกคนกินข้าวกัน